กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Pokemon Shiny Gold Sigma Version นั่นเองนะ EP นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะไปที่นี่นั่นเองนะ ก็ตรงนี้เนี่ยผมอยู่ที่ขอดูหน่อย <coughs> อยู่ตรงนี้นั่นเองนะ เมืองแรกเลย เดี๋ยวเราไปฟาร์มชิวๆที่นิวยอร์ก <laughs> โอเค เสียงเบาว่ะ Secret Code <coughs> โอเค เย่ เดี๋ยวเมื่อกี้กูใช้ Earthquake ไม่ใช่เหรอวะ ไงเป็น Hyper Beam ได้ปะเนี่ย มือได้ไปโดน Hyper Beam เหรอ Earthquake <coughs> โอเค 1,600 เวล 68 แล้วครับผม มาเปลี่ยนตัวกันหน่อย Earthquake ดีได้แลกันดี ของดี เวล 84 แล้วครับ สำหรับมิวทูของเรานะ โอเค เข้าอีกรอบ รอบนี้กูมาโผล่ไหนวะเนี่ย เบอร์รี่ อ้าวไม่ได้ดวลว่ะ นี่เรามาเช็คมันทุกจุด อ๋อ เอาเปิดไม่ได้ เราไม่มี Secret Code นั่นเองนะ แล้วต้องไปหา Secret Code จากไหนวะเนี่ย โอเค <coughs> คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะ คลิปต่อไปเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปตบยิมทั้ง9นั่นเองนะ แน่นอนว่า ก่อนหนึ่งก็ต้องไปนี่ ตบยิมทั้ง9เลย แบบโหดๆกันเลยทีเดียว โอเคมาปิดคลิปกันก่อนเลย